สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ อะไรวะน้ำตก
เจ็ดคด
เจ็ดคดนะครับ คือความจริงเราต้องไปกรุงเทพนะครับ แต่ว่า เรา
คนวนอีพร้อม
แวะเที่ยวก่อนนะ เดี๋ยวจะพาไปดู น้ำตก ตรงไหนวะ
น้ำตกอยู่ข้างบน อันนี้เป็นแค่ลำธาร
ตามไป เดี๋ยวเอากีตาร์ไป เราจะไป ร้องเพลงด้วยนะครับ
โอ้รถสำรวน
มากันสามคนครับ ไปทัวร์กรุงเทพเจ็ดวันกับ สุรเผิ้งตอน ลูกหมูสามตัว ทัวร์กรุงเทพเชิญครับ
อ้วนจุนี่หมูป่าตัวเชี่ยวรัด อยู่กับธรรมชาติครับที่นี่ แก่งคอยสระบุรีครับ น้ำตกเจ็ดคดนะครับตอนแรกว่าจะขึ้นไปแต่ว่า อุทยานเขาปิดนะครับขึ้นไม่ได้ แต่ข้างล่างก็สวยไม่แพ้กันครับมีเยอะครับมีมีหลายแก่งนะครับมีหลายแก่งมากนี่ครับ วู้ เดี๋ยวเราจะลอง เอ่อว่า iPhone มันกันน้ำได้ลึกแค่ไหนนะครับ
โอ้ น้ำเย็นมากทุกคน
เฮ้ยเล่นกี่ลม
น้ำเย็นมากครับ
ยังไม่อาจจะอู้อี้แล้วตอนนี้
มีคนแก้เสื้อแก้ผ้า
น้ำเย็นมากทุกคน ยอดเลยครับ สดชื่นครับ นี่ครับ ว้าวสดชื่น ตัววงก็สดชื่นเลย ง่ายยังอ่ะ ง่ายยังมาหัน
น้ำเย็นมากทุกคน ทุกคน แล้วก็จะเดินทางกลับนะครับ
ไปต่อไปต่อ
โอ้มาถึงกลับจากตรงนี้แล้วจะไปข้างหน้าต่อ วู้ฮู้อันนี้คือน้ำตกเอ่อเจ็ดคด
ไม่ไม่จริงๆมันจริงๆตรงนี้ไม่ใช่น้ำตกเจ็ดคด
อยู่ที่ เหรอ
มันแค่
น้ำตกอยู่ข้างบน
แต่เราขึ้นไม่ได้
เขาปิดไว้
เขาน่าจะไม่เปิดแหละ
ไปทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่ต่อไป